โอเคครับ ต่อมาครับตัวละครที่เราจะรีวิวก็คือ Giyu ตัวละครที่ได้จากพลุดอกไม้ไฟนะครับทุกคนแน่นอนว่ามันก็คือ random 3ตัวในนั้นแหละพิคิซาเมะ มันชื่ออะไรนะเซเลอร์มูนเรียกว่าเซเลอร์มูนแล้วกันมันเมอร์คิวรีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็คือ Giyu ครับจากดาบพิฆาตอสูร Hell yeah โอเคน้องเขายังเวลไม่ตันนะครับทำเวลตันได้ไหม No ทำไม่ได้นะครับนี่ครับ Giyu ครับ เช็ดเค เอาละเอาละ ก็มี cosmetic ประมาณนี้ ใช่ไหมนี่คือ cosmetic เขาปะน่าจะใช่ อ่ะ นี่นะ เปิดก่อน โอเคนี่นะครับ cosmetic นะครับปุ๊บ เฮ้ย เนี่ย โอ้โคตรเบียวเลยอะโคตรแอบ อ่ะ นี่ สำหรับตัวละครเนี้ยนะครับเป็น ธาตุของ น้ำโอเคเหมือนกันนะเหมือนกับคิซาเมะเหมือนกับตัวนั้นแหละนะครับเพราะด้วยความที่มันเป็น summer นะมันก็เลยเป็นธาตุน้ำหมด5ดาวนะครับทุกคนทำ skill tree ได้แน่นอนนะครับถ้าตัวละครคุณสามารถซ้ำได้นะฮะ โอเคนี่ครับ stat ประมาณนี้นะครับเวลน้อยนะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองคำนวณแล้วกันว่าประมาณโดยประมาณแล้วกันว่า damage ประมาณเท่าไหร่นะครับไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ Giyu หาจากไหน Giyu ได้จาก จุดพลุมันใส่ blessing ตัวละครไงครับมันเฉพาะตัวละคร บางตัวละครจะมี blessing บางตัวละครจะไม่มีครับ ดู นี่นะโหแม่งโคตรเท่เลยตัวละครนี้วางได้กี่ตัวครับกดปุ้ง4ตัวนะฮะ โอเค ผมว่านะเดี๋ยวแต่ต้องลองคำนวณกันก่อนแต่ต้องลองคำนวณกันก่อน ผมว่านะ เส้นแบบนี้ถ้ามันเป็นจุดอ่อนแบบนี้มันควรจะเป็นระยะ แต่มาดูกันก่อน โอเคกูไม่ชอบรูมเลย โอเคครับท่าก็ประมาณนี้ นี่แอนิเมชันจะเป็นยังไงเอ่ย รีบเดินมาไวๆ อ่ะนี่ครับนี่คือแอนิเมชันครับ โอเคปานน้ำวน ตีฮิตเดียวใช่ปะ โอเคแค่ฮิตเดียวนะครับแถมไม่ชนะธาตุด้วยนะครับ GG ครับ ต่อมาครับแอนิเมชันนี้นะครับ ขบวนท่าที่8นี่ ตีกี่ฮิต โอเคผมว่าประมาณ 4-5 ฮิตได้นะครับตรงนี้ ดูครับ 1 2 3 4 5ประมาณนั้นนะไม่รู้ <laughs> แล้วก็แอนิเมชันสุดท้ายครับ7นะฮะฮิตเดียวไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงกี่ฮิตวะเพื่อน มึงกี่ฮิตวะเพื่อน เดี๋ยวไม่ใช่ตัวนี้ โอ้โหโอ้โห มันตีไปไกลมากเลยวะ เดี๋ยวผมจะลองเอา มันมาวางตรงนี้ โอ้หลายฮิตมากเลยนะ แต่ว่า2 3 4 5 6 เอา6 7ประมาณนั้นแล้วกันโอ้โห ก็ คิดว่า multi-hit นะครับเป็นตีเบิลก็ได้หรือว่าจะเป็น damage ก็ได้แต่เท่าที่ดูอ่ะด้วยความที่มัน โอ้โห damage มันเวอร์มากแต่ตีช้ามาก เฮ้ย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 หรือตีเบิลวะ ว่าแต่ถ้างี้เป็น damage จ๋าไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ แค่สักคีสัก2อะไรเงี้ยแต่ในกรณีที่คุณได้ตัวละครที่ซ้ำเยอะนะครับโอ้โห แต่เชื่อเหอะถ้าสมมติว่าจะขายกินนะแบบในอนาคตมี trade นะตัวนี้ก็น่าจะขายได้ครับ ก็ใช้เงินประมาณ 50,000 ต่อ1ตัวนะครับตีช้านิดหนึ่งแต่ผมว่ามันแรงมากๆเลย โอ้แต่วางได้4ด้วยดีเช็ดค่อย โอ้โหแพ้ธาตุนะครับก็เนี่ยนะครับมันก็จะสภาพประมาณนี้แหละถ้าแพ้ธาตุ อันนี้ฮะ ประมาณนี้นี่คือ Giyu ครับทุกคน4ตัว4ตัวตัวละ52,000ครับ ตันเรียบร้อย ผมจะ ลองให้มัน นี่นะ แล้วเดี๋ยวลองปรับเป็นลาดให้หมดเลย ไหวไหม โอเค ไป แจ๋วแจ๋วแจ๋วเคลียร์ไปเคลียร์ไป อันนี้มันแพ้ธาตุนะถ้ามันชนะธาตุมันก็สบายสบายแล้ว ไม่ก็ไม่แพ้ไม่ชนะเลยอ่ะ ด้วยความที่เป็นสีเขียวอ่ะ น้ำมันแพ้พืชอยู่แล้ว โอเค GG ครับ ประมาณนี้ครับนี่คือ Giyu ครับตัวละครที่ได้จากพลุนะใครสนใจก็ขอให้ดวงดีแล้วกันครับ grinding กันไปเรื่อยๆนะครับเก็บพลุไปเรื่อยๆเล่นอีเวนต์แรกหรือว่าจบ stage นะครับมันก็มีโอกาส drop พลุเหมือนกันแล้วก็เปิดพลุก็ขอให้ทุกคนได้แล้วกันนะครับนี่ถือว่าน้องโชคดีมากได้ตัวที่มันดูทรงมี value สูงนะครับมากๆ1ตัวแต่จริงๆมันก็มีไอฉลามอะไอฉลามก็เก่งอีก1ตัวครับทุกคนประมาณนี้ครับนี่คือ Giyu ครับ